สวัสดีค่ะชานิวนะคะ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวสูตรอ่อนโยนนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดมากๆ นั่นก็คือนี่เลยค่ะอินวาโซนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ แบบบางเบาแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยนะทุกคน คือเขาเนี่ยเป็นแบบเนื้อเจลนะคะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนิวจะลองใช้นะคะ ตัวอินวาโซล้างหน้าให้ทุกคนดูกันค่ะ ตามไปดูกันเลยอินวาโซนะคะเขาจะมีส่วนผสมอัดแน่นมากๆเลยนะทุกคนก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณสมบัติของน้องเขานะคะ ก็จะช่วยในการทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน และช่วยขจัดสิ่งสกปรกตามรูขุมขนของเราค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะยังกลัวนะคะ ว่าขจัดสิ่งสกปรกตามรูขุมขนออกไปเนี่ยจะทำให้หน้าแห้งไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ค่ะ เพราะว่าเขานะคะยังคงความชุ่มชื้น แล้วก็สามารถช่วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสในระยะยาวได้อีกด้วยค่ะ ถ้าใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวหน้าของเราให้ชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งตึงอีกด้วยค่ะ หลังจากนะคะที่นิวได้ลองใช้ไปแล้วต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยสะอาดจริงๆนะคะ เห็นผลไวสิวลดแล้วก็ผิวขาวใสในครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติม สมัครตัวแทนจำหน่ายได้ที่ Line แอท inwhasol นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ